คราวนี้เราจะมา ฝึกคอร์ดพื้นฐานนะครับในคีย์ G นะฮะ แต่เบื้องต้นเราต้องรู้จักสัญลักษณ์ของนิ้วมือซ้ายเราก่อนนะครับ นิ้วชี้นะครับจะแทนด้วยเลข 1 นิ้วกลางเลข 2 นิ้วนางเลข 3 นิ้วก้อยเลข 4นะครับ อันนี้สำหรับมือซ้ายนะครับ โอเคครับ คราวนี้มาคอร์ดที่ 1 เลยครับ คอร์ด G คอร์ด G นะครับ จะประกอบด้วย ใช้นิ้วกลางนะครับ กดที่สายที่ 6 ช่องที่ 3 ครับ ลักษณะนะครับในการกดคือใช้ปลายนิ้วนะครับ อย่าให้นิ้วแบนอย่างนี้นะครับ ใช้ปลายนิ้วคือส่วนตรงนี้ นะครับโค้งแล้วกดเลย ทุกนิ้วนะครับ ต่อมา ใช้นิ้วชี้ครับ หรือนิ้วที่ 1 นะครับ กดที่ช่องที่ 2 สายที่ 5 นะครับ สุดท้ายใช้นิ้วนางหรือนิ้วที่ 3 กดที่สายที่ 1 ช่องที่ 3 นะครับ แล้วลองฟังเสียงนะครับ ให้ใช้ปิกนะครับ กวาดจากเส้นที่ 6 ลงมาเลย ถึงสายที่ 1 นะครับ เดี๋ยวนะครับ เสียงของคอร์ด G จะเป็นอย่างนี้ฮะ ลองกวาดดูครับ 4 ครั้ง 1 2 3 4โอเคนะครับ คอร์ดที่ 2 นะครับ เป็นคอร์ด E minor นะครับ อันนี้แล้วแต่คนจะจับ บางคนก็ใช้เป็นนิ้ว 1 นิ้ว 2 ชี้กลาง หรือ นิ้ว 2 นิ้ว 3 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ความถนัดนะครับ แต่ว่าขอยกตัวอย่างจะเป็นนิ้ว 2 กับนิ้ว 3 จะดีกว่า นะครับ E minor ครับ จะใช้นิ้วกลางหรือนิ้วที่ 2 กดที่สายที่ 5 ช่องที่ 2 นะครับ แล้วก็ ต่อมาใช้นิ้วที่ 3 หรือนิ้วนาง กดที่ช่องที่ 2 สายที่ 4 นะครับ คราวนี้ลองฟังเสียงของคอร์ดดูนะครับ เหมือนกันครับ ดีดจากสายที่ 6 ลงมาถึงสายที่ 1 นะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ E minor 4 ครั้งนะครับ 1 2 3 4โอเคนะครับ ต่อมาครับ เป็นคอร์ด A minor ครับผม จะเริ่มจากใช้นิ้วที่ 1 หรือนิ้วชี้นะครับ กดสายที่ 2 ช่องที่ 1 นะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปใช้นิ้วที่ 2 นะครับ หรือนิ้วกลางกดสายที่ 4 ช่องที่ 2 ลักษณะนิ้วก็คือใช้ปลายนิ้วหมดนะครับ สุดท้ายครับ นิ้วที่ 3 หรือนิ้วนางกดที่สายที่ 3 ช่องที่ 2โอเคนะครับ คราวนี้ลักษณะการดีดนะครับ เราจะดีดจากสายที่ 5 ลงมาจนถึงสายที่ 1 นะครับ อย่าไปโดนสาย 6 นะครับ ลองฟังเสียงของ A minor ดูนะครับ ลองดีด4ครั้งนะครับ3 4 1 2 3 4โอเคนะครับ ลองคอร์ด สุดท้ายครับเป็นคอร์ด D7 D7 จะใช้นิ้วที่1นะครับกด สายที่2ช่องที่1แล้วก็ต่อมานิ้วกลางหรือนิ้วที่2กดที่สายที่3ช่องที่2ครับ และสุดท้ายครับนิ้วนางกดที่สายที่1ช่องที่2นะครับ อันนี้ลักษณะการดีดของคอร์ด D หรือ D7 นี่นะครับ จะดีดจากสายที่4ครับกวาดลงมาจนถึงสายที่1นะครับ จากสายที่4คือสายนี้ดีดลงมาจนถึงสายที่1ครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ นี่คือเสียงของ D7 โอเคครับ พอเราเริ่มจับได้คล่องทั้ง4คอร์ดแล้วนะครับจะมี G นะครับ E minor ลองทบทวนนะครับ G E minor A minor นะครับแล้วก็ D7 คราวนี้ลองฝึกดีดให้มันต่อเนื่องลงมานะครับ จะให้ดีดอย่างนี้นะครับให้ลองฝึกอย่างนี้ครับ ดีดลงคอร์ดละ4ครั้งนะครับ อย่างนี้ครับเป็นตัวอย่างนะครับ1 2 3 4 ขอ G ก่อน1 2 3 4 ต่อด้วย E minor 1 2 3 4 A minor 1 2 3 4 D7 1 2 3 4 อีกรอบนะครับ G 2 3